ผมลองแล้วผมมั่นใจว่ามันได้
คุณอามั่นใจว่าขี้วัวแทนยูเรียได้
ได้เท่ากัน ได้ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ดีกว่าไหม
ดีถามว่าดีกว่าไหมมันไม่ต่างกันมากกว่า
อ่า
ไม่แตกต่าง
ครับผม
เท่าที่ลองลองวัดน้ำน้ำหนักตอนเกี่ยวนะ
อ่า
อ่าคือหนึ่งรถอุ้มหนึ่งอุ้มใหญ่เรียกหนึ่งอุ้มใหญ่ของผมจะได้
อ่า
ตอนใส่เคมีได้เท่านั้น ตอนนี้ก็ยังได้เท่านั้นเหมือนเดิม
แต่ว่าไม่ต้องซื้อเคมีใส่
ไม่ต้องซื้อเคมีใส่
โอ้ มันก็ดีสิทั้งนั้น
อ่ะมันก็ประหยัดลงไปนิดนึงครับ ประหยัดลงไป
แล้วก็ดีกับเราด้วยนะ
อ่าก็ดีกับเรา ไม่เหนื่อยด้วย
อืมทำไมถึงว่าไม่เหนื่อย
<laughs> เอาไม่ต้องไปหว่านปุ๋ยเลยถึงเวลาเราเอานี่ไปใส่ก่อนหว่านไถจบไหมจบ
ก็คือเริ่มต้นกระบวนการก็คือขี้วัวไปลงแล้วก็ไถกลบเลย
ครับขี้วัวไปลงไปโรยทิ้งไว้เลยครับโรยทิ้งไว้แล้วเราก็ไถเลย
อ่า ก็ยี่สิบตัวนะ
ครับ ผมเคยไปดูเคยไปดูหลาย
อ่า
ๆ ที่ที่ที่ตลาดนัดอะไรเขาที่มาซื้อกันใช่ไหม
อ่า
ก็มากันเป็นอุดนั่นเลยไม่รู้จะเยอะขนาดไหน แต่ราคามันกดลงไม่เหมือนเดิม
คุณอาไปดูหลายที่ไหมที่ไปดูเนี่ย
ก็ไปดูหลาย ๆ ที่เหมือนกันนะครับ แต่ผมจำชื่อตลาดไม่ค่อยได้มันพูดภาษา
แต่วัวเยอะมาก
ว่าเยอะมากที่ออกใช่ไหม
ขนก็ออกเยอะมาก
คนก็ออกเยอะครับ
แต่ราคาถูกมาก
แต่ราคาก็ถูก
อืม
คนขายจริง ๆ ถามว่า คนขายยกไม่อยากขาย แต่ก็ไม่มีตังค์ใช้ก็จำเป็นต้องขายใช่ไหม
อ่า
อ่า
มันน่าจะมีส่วนตรงนี้แหละนะ
มามันพอจำเป็นต้องขายเขาก็กดไปเรื่อยๆ จริง ๆ ถ้ามีต้นทุนอย่างผมผมจะเลี้ยงไว้อย่างนี้ไม่ <laughs> ให้เป็นเพื่อนไป ถ้าไม่จริง ๆ แล้วผมก็จะไม่ขาย
อื
ยอมติดหนี้เขาไว้ก่อน
ม ทำไม
แต่เราก็ผสมเขาเวลาใส่เทียมเราก็ใส่ เล่
ทำไมถึงเอาชาเล่มา
อืม เพราะเลือกใส่เล่เพราะเขาออก เคยใส่บรามันแล้วออกมาไม่ไม่ไม่สม ไม่สมกับที่ใส่
อืม
แต่พอใส่เล่มันก็ดูดีครับแน่นอนอยู่
อืม
นี่ครับอ่างเปาอ่างเปาลุกดิ
มันพอเป็นวัวให้ดูใช่ไหม
อ่างเปา อ่างเปาลุกดิ
ตัวนี้กี่เดือนแล้วเนี่ย
ลุกไป นี่ครับนี่หกเดือนครับ
โอ้ ใหญ่เนาะ
นี่ครับเนี่ยใส่เล่มันก็จะออกมาประมาณนี้ มันก็จะเป็นเล่หน่อย
อ่า
ถ้าใส่บรามันมันดูไม่ไม่ไม่สมกับที่ใส่เชื้อนะแม่เขาอาจจะไม่ไม่ไม่ถูกกับบรามันก็ได้
อ่า อาจจะถูกกับชาเล่นะ
อาจจะถูกกับเล่เพราะออกมา
ขาใหญ่เนาะ
ครับออกมาก็คืออยู่
อ๋อ ครับผม
<laughs> ก็สมสมสมน้ำสมเนื้อ
ครับผม
ครับ
ผมเห็นในห้อยวิ่งหาในตัวผู้นะคุณอา
ครับก็ใช่ครับช่วงนี้เขาต้องการหาตัวผู้ขายขายเนื้อครับ
อ่า
ถ้าตัวแม่เขาก็จะเอาไปเลี้ยงก็มันไม่ค่อยมีคนเลี้ยง
ทำไมถึงว่าอย่างนั้น
<laughs> ราคามันถูกกับต่างคนต่างจะถอยกันแล้ว เขาก็ไม่ซื้อกันแล้วอันนี้เว้นแต่บางคนที่ว่าแม่เขาบางแม่เขาแก่เขาจะโละออกเขาก็โละไปแล้วก็อาจจะซื้อใหม่เพิ่มไปนั่นก็แล้วแต่
อ๋อ อ่า แต่น้อย
ครับแต่น้อย แต่ถ้าเนื้อนะเขาจะเอาตัวผู้อยู่แล้วตัวผู้มันแน่นอน
อืม
ส่ง อาจจะช่วงส่งเวียดนามเวียดนามอะไรหรือเปล่า
ครับผม
นี่ช่วงนี้เขมรเป็นอย่างนี้ด้วยเรายิ่งแล้วเลยเนี่ยไม่มีทางจะขายวัวได้ราคาดีแล้วมั้ง
กระทบไหมสงครามคนเลี้ยงวัว
ถามว่ากระทบไหมผมก็ยังเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าราคามันก็ยังไม่ขยับเลยก่อนสงครามแล้ว
อ่า
<laughs> ก็เฉยๆนะ
ต่อให้สงครามก็ยังถูกเหมือนเดิม
ก็ยังถูกอยู่ก็ยังไม่มี
หลังสงครามก็ยังเหมือนเดิม
ก็ราคาก็ยังไม่ขึ้น
อืม
ครับ
แย่เนาะราคาวัวเนาะ
ก็เรา ก็ต้องรอดูข่าวเขาแหละครับเขาได้ส่งออกทางไหนบ้างรัฐบาลยังไงบ้างรัฐบาลก็เงียบไปเลย
อืม คุณอาคิดว่ามันจะขึ้นไหมตามความรู้สึกอ่ะ
ถ้าถามผมว่าจะขึ้นไหมถ้ารัฐบาลจัดการดีๆผมว่าขึ้นนะ ผมว่าคุณสามารถจะบิ้วขึ้นมาได้นะวัวราคาวัวเนี่ย คุณตั้งราคาได้นะถ้าคุณจะขายเนี่ย
อืม
ไม่ใช่คุณไปตัดตอนให้ให้ นำเข้าจากที่อื่นราคาถูกมาส่งออกไป
อ่า อืม
นำเข้าจากพม่ามาส่งออกไปถ้าคุณไม่จัดการสิ่งเหล่านั้นออกไปมันก็จะถูกอยู่อย่างนี้แหละ
โอ้คำพูด
ถ้าคุณตัดตอนตรงนั้นได้ตัดออกไปเลยไม่ต้องให้เขานำเข้าไม่ต้องผ่านประเทศเรานะครับมันอยู่ที่ความแข็งแรงนะความเข้มแข็งของ
อื
รัฐบาลด้วยไปอ่อนกับเขามากมันก็
ม ครับผม
ก็ไม่ได้ว่ากันแล้วนะว่าใครอ่อนไม่อ่อนแต่ว่าเราพูดถึงว่าถ้าถ้าเราอ่อนข้อกับเขามากเกินไปมันก็ไม่ดี
ครับผม
มันจะส่งผลกระทบต่อบ้านเรา
ต่อชาวบ้านเลยแหละ
ต่อชาวบ้านเลยแหละครับ
ต่อคนตัดหญ้าอยู่ทุ่งนาตอนนี้แหละอ่า
ตอนนี้ครับนั่นแหละครับ ทุกๆคนที่เลี้ยงวัวแหละ
ครับผม
ว่าเราเลี้ยงมาเหมือนเมื่อก่อนทำไมเราเราเลี้ยงขายได้สองหมื่นสามหมื่น
ใช่ผมก็ยังงงไง
อ่ะมันมันแค่ต่างกันตรงไหนอ่ะผมผมถามว่าต่างกันตรงไหนจะบอกว่าวัวน้อยลงก็ไม่น้อยนะเห็นออกแต่ละทีนี่
สิบล้อนะอ่า
ไม่รู้เท่าไหร่รถละครับเท่าไหร่สิบรถพ่วงนะครับ
<laughs> อ่า
อ๋อ
พวงหนึ่งก็ยี่สิบตัวนะ
จริงๆ ครับผมเคยไปดูเคยไปดูหลายๆที่ที่ที่ตลาดนัดอะไรเขาที่มาซื้อกันใช่ไหม
อ่า อ่า
ก็มากันเป็นอุดนั่นเลยไม่รู้จะเยอะขนาดไหนแต่ราคามันกดลงไม่เหมือนเดิม
คุณอาไปดูหลายที่ไหมที่ไปดูเนี่ย
ก็ไปดูหลายๆที่เหมือนกันนะครับแต่ผมจำชื่อตลาดไม่ค่อยได้มันพูดภาษา
แต่วัวเยอะมาก
ว่าเยอะมากที่ออกใช่ไหม
ขนก็ออกเยอะมาก
คนก็ออกเยอะครับ
แต่ราคาถูกมาก
แต่ราคาก็ถูก
อืม
คนขายจริงๆถามว่า คนขายยกไม่อยากขายแต่ก็ไม่มีตังค์ใช้ก็จำเป็นต้องขายใช่ไหม
อ่า
อ่า
มันน่าจะมีส่วนตรงนี้แหละนะ
มามันพอจำเป็นต้องขายเขาก็กดไปเรื่อยๆ จริงๆถ้ามีต้นทุนอย่างผมผมจะเลี้ยงไว้อย่างนี้ไม่ <laughs> ให้เป็นเพื่อนไป ทำไมจริงๆแล้วผมก็จะไม่ขาย
อื
ยอมติดหนี้เขาไว้ก่อน
ม ทำไม
<laughs> มันราคาถูกก็สงสารวัวเนาะ สงสารเราด้วยแหละมันจะแต่สงสารวัว
ทำไมครับคุณอา
เลี้ยงมาเป็นปีปีสองปีได้ เอาลงทุนไปผมว่าเนี่ยลงคิดเป็นค่าแรงดิคิดค่าแรงวันละร้อยดิ เดือนหนึ่ง
เอาแค่ร้อยหนึ่งนะ
เอาแค่ร้อยหนึ่งนะวันหนึ่งนะสองคนด้วยนะไม่ใช่ไม่ใช่ว่าคนละร้อยนะสองคนร้อยหนึ่งเนี่ย
อ่า <laughs> คนละห้าสิบบาทแล้วกันนะ
เอาคนละห้าสิบบาทแล้วกันเดือนละพันห้าปีหนึ่งหมื่นห้า ใช่ไหมปี
อ่า
ใช่ไหมเกินไหมหมื่นห้าเกินดิ
ครับผม
ปีหนึ่งหมื่นแปด
อ่า
อ๋อขายวัวไม่ได้หมื่นแปดอ่ะเลี้ยงปีหนึ่งมันขายได้ที่ไหนหมื่นแปดเจ็ดพันแปดพันเขากล้าให้หรือเปล่า
ยังไม่ได้ค่าแรง
ยังไม่ได้ค่าแรงยังไม่ต้องพูดถึงอย่างอื่น
อืม
<laughs>
แล้วคนที่เขาเลี้ยงวัวเนี่ยเขาไม่ได้คิดแบบนี้นะ บางคนเขาบอกว่า เลี้ยงแบบธรรมชาติ
ถึงธรรมชาติเราก็ใช้แรงอยู่ดีอ่ะเราก็ต้องกินข้าวไหมอ่ะ
อ่า ใครโอ
อ่ามันก็ต้องมี
เออใช่
แต่ถามว่าไม่มีต้นทุนหรอกเราว่าเราไม่ได้ควักมาแต่ว่า เราก็ต้องใช้แรงเราแต่ว่าเราก็ต้องกินข้าวเราก็อาจจะถ้าเราคิดจริงๆมันก็มีต้นทุนแฝงอยู่แล้ว
อื ม อืม
นะครับ แต่เพียงแค่ว่าเออเราเลี้ยงแบบธรรมชาติเราไม่ได้ลงทุนอะไร แต่เราลงแรงถ้าเราคิดกลับนะแต่ถ้าไม่คิดก็ไม่คิดก็ไม่ได้ว่าอะไรกันผมก็ไม่ได้คิดอะไรมากก็เลี้ยงไป
ครับ คือผมคิดว่าควรที่จะคิดกลับนะ
ครับ
เพราะเราต้องซื้อกินนะ
อ่าใช่
ถูกต้องไหม
<laughs> ก็ใช่
ไม่ใช่ว่าเรากินทิพย์นะอ่า
อ่าเราคิดในวันเราคิดวันหนึ่งต่อคนห้าสิบบาทแค่แค่เฉพาะค่าแรงของคนที่จะซื้อกินอะแค่นั้นแหละใช่ไหมเราไม่ต้องคิดอะไรมาก
อ่า ครับผมอืม
อืมแล้วปีหนึ่งเราเลี้ยง ปีหนึ่งเราเราหมื่นแปดค่าแรงอ่ะเราคิดเราคิดแค่วันละห้าสิบบาทปีหนึ่งหมื่นแปด
ครับ ครับผม
คิดตื้นๆง่ายๆเลย
ไม่เหลืออะไรเลยนะ
มันจะไม่เหลืออะไรเลยขายวัวสองตัวยังไม่ได้เลยหมื่นแปดตอนเนี้ยใช่ไหมถ้าเราคิดจะทำถ้าคิดจริงๆมันก็จะท้อแต่ว่าเราก็อย่าท้อ
อ๋อ
<laughs> เราต้องสู้
อันนี้สู้ขาดใจเลยใช่ไหม
สู้สู้ใจขาดเลยนี่
อ๋อ
ไม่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 ทิ้งไม่นั่นหรอก
ไม่เลิกนะ
ไม่เลิกไม่เลิกยังไงก็ไม่เลิกถึงจะขายไม่ได้ก็เลี้ยงไว้อย่างนี้แหละ
ครับผม
ครับ
คุณอาครับ แล้วทีนี้ ขี้เนี่ยได้ไปใช้ประโยชน์อะไรบ้างไหม
ลงนาเลยครับตอนนี้ทำนาอินทรีย์ด้วย
ทำนาอินทรีย์
ทำเกษตรอินทรีย์เลยครับ
ทำไมถึงเลือกทำเกษตรอินทรีย์
อ่าก็คือได้เข้ากลุ่มเข้าไปเนาะหนึ่งมันมันมันปลอดเวลาเรากินอะไรก็ปลอดสารพิษเนาะ
อืม
อันนั้นก็อันนั้นก็หนึ่งแหละเคมีนะมันก็ดีมันไม่ดีต่อดินอยู่แล้วล่ะ
ครับผม
อ่าแต่ถ้าเราจำเป็นก็ต้องใส่แต่ถ้าไม่จำเป็นอย่างผมผมไม่ได้คิดมากผมทำแค่สามไร่กว่าๆไว้กินบ้างขายได้ก็ได้ขายไม่ได้ผมก็ไว้กิน
อ่ะ
นะครับก็ทำอินทรีย์ครับ
ผมถามนิดหนึ่งนะไออินทรีย์สามไร่เนี่ย เมื่อปีที่แล้วได้ได้เงินกี่บาท
อืมถ้าคิด
ไอ้ไอเมื่อก่อนเคมีใช่ไหม
ครับเมื่อก่อนเคมีน้ำ
ได้เงินกี่บาทสามไร่
น้ำหนักเท่าเดิมครับ เราคิดว่าเราคิดเป็นไม่ได้เพราะผมไม่ได้ขายเนาะ
อ่า
ก็ก็ไว้กินนะก็คิดเป็นน้ำหนักก็ได้เท่าเดิม ก็ได้สองตันกว่าเหมือนเดิม
สามไร่นะ
ครับ
ปีนี้ทำอินทรีย์
ครับทำมาสองทำมาสองปีแล้วครับ
คิดว่า
ครับ
อ๋อ น้ำหนักเท่าเดิม
เท่าเดิมครับเท่ากันกับเคมีเพราะว่าผมอัดขี้วัวไปเยอะ
อืม อืม อืม
ครับขี้วัวที่มันมีอยู่เนี่ย
อ๋อ ครับผม
ครับผมก็ค่อยลดมาจริงๆแล้วเมื่อก่อนทำเคมีเต็มๆแหละ
อืม
วันปีหนึ่งก็ใส่หลายกระสอบอยู่
ครับ
เอาทีนี้ค่อยๆลดไปปีละกระสอบลดไปปีละกระสอบใส่ขี้วัวนี่ลงไป
อ่า
ครับก่อนหว่านไถเราใส่ไว้ก่อน
อ๋อ
ครับแล้วก็ค่อยไถค่อยไถค่อยคาดค่อยหว่าน
ครับ อืม
อ่าทีนี้มันมันเราลดไปทีละหน่อยทีละหน่อยลดจนไม่ใส่แล้วตอนนี้ลด
ตอนนี้ไม่ใส่แล้วนะ
ตอนนี้ไม่ใส่แล้วเคมี
ร้อยเปอร์เซ็นต์ได้เลย
ร้อยเปอร์เซ็นต์มาสองปีแล้วครับ
โอ้
ไปเข้ากลุ่มเขาก็ตรวจก็ผ่านอยู่ ตรวจผ่านไม่มีสารตกค้างไม่ไม่ไม่มีเคมี
อืมโอ้ ผมว่าดีนะ
คือใช้วิธีค่อยๆลดไม่ได้หักทิ้งทีเดียวครับ เอาเอาเราลดปุ๋ยนั่นไปใส่อันนี้แทน
ครับผม
ครับค่อยลดไปลดไปพอลดถึงที่สุดเราก็ไม่ต้องใส่ มันก็มันก็อยู่ได้
มัน จริงๆ ขี้วัวมันทำให้ข้าวสวยได้ใช่ไหม
สวยได้ครับมันก็มีมันก็มีธาตุอาหารอยู่ในตัวมันอยู่แล้วพวกนี้ครับ ก็อย่างยูเรียดีๆเนี่ยครับเยี่ยวเยี่ยววัวกับขี้วัวนะเอาดีๆเนี่ย
อ๋อ
<laughs> ตัวเยี่ยวเนี่ยตัวยูเรียเลยเลย
นี่แหละครับ
ครับ
อืม คือปกติเนี่ย ชาวบ้านเนี่ยจะเน้นแต่ยูเรีย เน้นแต่ปุ๋ยเจ๊กปุ๋ยจีนนะ
ครับ
แต่ชาวบ้านเราไม่ได้เน้นแบบขี้วัวนะ
ถ้าถ้าถ้าจริงๆเขา นะเขามั่นใจอ่ะเขามันอันนั้นมันมั่นใจมันได้แน่นอนใช่ไหมแต่อย่างนี้มันก็อาจจะเหนื่อยหน่อยหรืออาจจะไม่แน่ใจใช่ไหมแต่ผมลองแล้วผมมั่นใจว่ามันได้
อ๋อ ครับ คุณอามั่นใจว่าขี้วัวแทนยูเรียได้
ได้เท่ากัน ได้ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ดีกว่าไหม
ดีถามว่าดีกว่าไหมมันไม่ต่างกันมากกว่า
อ่า
ไม่แตกต่าง
ครับผม
เท่าที่ลองลองวัดน้ำน้ำหนักตอนเกี่ยวนะ
อ่า
อ่าคือหนึ่งรถอุ้มหนึ่งอุ้มใหญ่เรียกหนึ่งอุ้มใหญ่ของผมจะได้
อ่า
ตอนใส่เคมีได้เท่านั้น ตอนนี้ก็ยังได้เท่านั้นเหมือนเดิม
แต่ว่าไม่ต้องซื้อเคมีใส่
ไม่ต้องซื้อเคมีใส่
โอ้ มันก็ดีสิทั้งนั้น
อ่ะมันก็ประหยัดลงไปนิดนึงครับประหยัดลงไป
แล้วก็ดีกับเราด้วยนะ
อ่าก็ดีกับเรา ไม่เหนื่อยด้วย
อืม ทำไมถึงว่าไม่เหนื่อย
<laughs> เอาไม่ต้องไปหว่านปุ๋ยเลยถึงเวลาเราเอานี่ไปใส่ก่อนหว่านไถจบไหมจบ
ก็คือเริ่มต้นกระบวนการก็คือขี้วัวไปลงแล้วก็ไถกลบเลย
ครับขี้วัวไปลงไปโรยทิ้งไว้เลยครับโรยทิ้งไว้แล้วเราก็ไถเลย
อ่า
ครับ
แล้วก็ไม่ต้องไปหว่านปุ๋ยนะ
ไม่ต้องไปหว่านครับ
เดี๋ยวมันจะ ขึ้น
เดี๋ยวมันขึ้นของมันเองครับ
แล้วมันก็กินธรรมชาติของมันเอง
ธรรมชาติของมันเองครับ แล้วในช่วงระหว่างที่อย่างช่วงเนี้ยถ้าคุณมีเวลาถ้ามันยังมีมีเหลือๆคุณก็อาจจะไปหว่านเพิ่มก็ได้แล้วแต่ขี้วัวนะ
อ๋อ อ๋อ
แต่ถ้าไม่มีเวลาก็จบแค่นั้นก็ได้
อืมอืม
ครับ
อ๋อ ผมเข้าใจแล้วทั้งนั้น อ๋อ
<laughs> หว่านให้ทั่วๆแล้วเวลารถไถไถกลบมันจะได้จะได้เสมอลืมไปเลยนะมันจะได้เต็มนา
ครับ
มันดินมันก็จะอยู่ตัว
อืม
แต่ต้องค่อยๆค่อยๆใส่ไปไม่ใช่ว่าทีเดียวจะเอาสวยอะไรมันเป็นไปไม่ได้
อ๋อ
แต่ผมทำผมค่อยๆลดมาหลายปี คือลดเคมีใส่นี่ลดเคมีใส่นี่ไป
ครับ
ลดไปปีนึงกระสอบหนึ่งปีที่สองลดไปสองจากเคยใส่จากเคยใส่แปดกระสอบลดเหลือเจ็ดเหลือหกเหลือห้า
อืม
อ่าเหลือสามเหลือสองเหลือหนึ่งสุดท้ายก็เพียวๆขี้วัวอย่างเดียวอย่างเงี้ยครับ
อืม ครับผม
ใช้วิธีแบบนี้
ราคาดีไหมข้าวอินทรีย์นี่
เออตากแห้งแล้วมันก็ ถ้าไม่มีอะไรข้าวปนนะ
อืม
ถ้าไม่มีข้าวปนนี่ราคาอยู่ที่ยี่สิบกว่านะ
โอ้ใช้ได้เลยนะ
ไม่มีอะไรปนนะ
อืม
ไม่มีพันธุ์อื่นปนสมมติคุณบอกว่าร้อยห้าก็ร้อยห้าก็ขอก็กอขอเนาะ
ครับ
ครับคุณก็จะได้ราคาที่เต็ม
อืม
ที่ราวๆสิบหกสิบไล่ได้สิบหกสิบแปด สิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองก็มี
ครับผม
ครับอยู่ตรงนี้
ก่อนกลับก็ต้อง น้ำให้พร้อมเลยใช่ไหม
น้ำให้พร้อม
ถ้าเกิดว่าไม่มีน้ำนี่ กี่วันถึงจะเรียบร้อยครับวัวนี่
อืมมันก็อยู่ยากพูดยากเนาะบางตัวอืดก็หลายวันหน่อย <laughs> มันก็ไม่ต่างกับคนหรอกทุกอย่างอะที่เป็นสัตว์เนาะ
<laughs> อืม ครับผม
ครับสองสามวันเนี่ยเรียบร้อยแต่น้ำไม่มีอะ
อืม
นอกเลยครับเหมือนคนแหละ
ครับผม
ครับ
ถ้าเราจะกลับบ้านเนี่ย สิ่งที่เราต้องดูต้องระวังมีเรื่องอะไรบ้างครับนอกจากน้ำ
ก็คือหนึ่งน้ำก่อนน้ำต้องดูให้เต็มทุกทุกทุกจุด
ครับ
ครับทุกคอกเสร็จแล้วก็อาจจะใส่ฟางไว้ให้เขา
อ่า
ครับใส่ฟางไว้ให้เขาแล้วก็ ถ้าเราหญ้าเยอะเราคิดว่าเขาไม่อิ่มวันนี้เราก็โปะหญ้าไปหน่อย
อ่า
แต่ถ้าเราคิดว่าเขาอิ่มแล้วเราก็จะใส่ฟางไว้ให้เขาเคี้ยวเล่นตอนกลางคืนแค่นั้นแหละ ครับ
แค่แค่นี้นะ
ครับแค่นี้
ดูน้ำให้เต็ม
ครับ
แล้วก็หญ้าฟาง
เติมฟางอ่าได้ฟาง
ไม่ต้องจุดไฟ
ไม่ต้องไม่ต้อง
ทำไมไม่จุด
อ่าช่วงนี้มันจุดไปก็อย่างว่าแหละมันก็แค่แป๊บเดียวเพราะเราคนไม่อยู่
ครับ
อันตราย
อื
เนาะ
ม
ถ้าเราคิดจะจุดควันเราต้องเฝ้าอ่ะเราต้องอยู่อ่ะ ถ้าคืนไหนที่เราอยู่เราก็จุดให้ ครับจุดไล่ไปแล้วโดยมากเราก็จะฉีดอันนี้แล้วไอ้ไอ้
อ๋อ
ก็เรียกอะไรสตาร์แกรม
โซดาแกรมนะ
เนาะสตาร์แกรมฉีดพ่นไว้ไล่แมลงฆ่าแมลง
อ๋อ ครับ ครับผม
ตอนนี้ช่วงนี้คอกเขาแห้งหน่อยก็ตรงนี้เปียกเราก็ย้ายมาคอกนี้สลับกันไป คอกว่างอยู่ครับเพราะว่าแบ่งวัวไปที่บ้านบ้างแล้ว
อ๋อ ครับผม
ครับ